วันนี้วันเกิดสองหรั่งน้อยของเรานะคะ นอกจากของขวัญแล้วนางก็ขอมาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ Columbia Picture นะคะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้ามาทางเข้าอลังการงานสร้างมากเลยมาถึงก็เจอพี่ผีของเราเลยนะคะ นี่น่ารักไปอีก โอ้โห และเราก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากทาง Columbia Picture นะคะ โอ้โหสวนน้ำบรรยากาศมาถึงก็ตื่นตาตื่นใจมากเลย ใหญ่อลังการแบบตะโกนไปเลยนะคะ โอ้ อันนี้แค่มุมเดียวของสวนน้ำนะคะอ่ะสองพ่อลูกคุยอะไรกัน ไม่ต้องคุยแล้ว มา เราเจอที่นั่ง ซึ่งเป็นที่ที่ทาง Columbia Picture จัดไว้ให้เรานะคะ นี่ก็เย็นสบายใหญ่โตมากนะคะ
ได้เวลาสนุกกันแล้วนะครับ ลุย
ว่าแล้วก็วิ่งไปไหนไม่รู้ค่ะ ตอนนี้หาไม่เจอเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วเราจะไปหาที่ไหนอ่ะ ซูมไปสิ จุดนั้นก็ไม่มี จุดนี้ก็ไม่เจอค่ะ ก็ใหญ่ซะขนาดนี้สวนน้ำ Columbia Picture อ่ะ อยู่ในโฟมหรือเปล่า พวกเรามาช่วยกันหาสิคะ เห็นกันบ้างไหมเอ่ย โอ้โห ถ้ามุดอยู่ในโฟม แล้วจะเจอไหมคะเนี่ย โอ้อะแต่เด็กๆก็สนุกกันอ่ะเดี๋ยวก่อน นี่ไง อ่ะก็มุดโฟมไปแล้วนะคะสองหรั่งของเรานะคะ จุดนี้ก็สนุกมากสำหรับเด็กๆเลยอ่ะเล่นกันให้เพลินไปเลยนะคะ แล้วหลังจากนี้ก็เหนื่อยหมดแรงกันแล้ว ก็หาอะไรกินกันต่อตอนนี้คุณแม่กับคุณพ่อก็มานั่งรอที่ร้านอาหารสั่งอาหารรอแล้วนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าอาหารที่นี่ขนาดไหน โอ้ ร้อนๆทำเสร็จใหม่ๆ อร่อยถูกใจเด็กๆหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูวิธี อุ้ย มาถึงแล้ว ดูแล้วกัน อ้าว นี่เป็นไงล่ะ ไม่อร่อยทำไม่ได้นะคะอาหารเขาดีด้วยนะที่นี่นะ คือแบบเด็กๆสนุกกินให้หายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันอีก ยังมีอีกหลายเครื่องเล่นเลยที่เรายังไม่ได้เล่นนะคะสำหรับวันนี้ ตอนนี้เด็กๆขอพักทานข้าวกันก่อน และข้างๆ โอ้ อร่อยคำใหญ่คำโตมาก คุณหรั่งน้อยของแม่นะคะอ่ะอีกคน งับเข้าให้ อร่อยกันเลยทีเดียวนะคะ เติมพลังกันก่อนนะคะ ส่วนคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ ก็สั่งพิซซ่านะคะ จะทานหมดไหมถาดใหญ่เบ้อเร่อขนาดนี้คุณพ่อชิมไปแล้วหนึ่งนะคะ การแสดงที่นี่นะคะมีเกือบทุกครึ่งชั่วโมงเลยจะบอกให้ มีมากมายหลายการแสดงเลยมีทั้งวันตลอดทั้งวัน แล้วนักแสดงที่นี่ก็คือมืออาชีพมากนะคะ จากร้านอาหารเราสามารถมองเห็นพี่ๆนักแสดงนะคะ น่ารักมากอ่ะยังไม่จบทานข้าวเสร็จมาโกคาร์ทกันต่อนะคะสองหรั่ง รอบแรกเล่นกันอยู่สองคนมันมากนะคะ ไม่พอต่อด้วยรอบที่สองมีเพื่อนมี tourist คนอื่นมาเล่นด้วยสนุกมากและผลก็คือน้องแม็กซ์ชนะไปเลยนะคะดีใจดีใจกระโดด ความสนุกยังไม่จบวิ่งไปไหนก่อนอ้าวตามไปเลยค่ะ ตอนนี้เราจะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสองหนุ่มล่วงแล้วครับ อันนี้น้ำตกของจริงแท้ทรูโอ้ รอบเดียวไม่พอเอาต่อรอบที่สองกันเลยจ้า สำหรับการแสดงที่เวทีก็จะมีเกือบเกือบทุกครึ่งชั่วโมงเคยพูดไปแล้วเนาะมาเรามาต่อกันที่บอร์ดนะคะ น้องแม็กจะทรงตัวบนบอร์ดนี้ได้นานแค่ไหนใครรู้บ้างว่าบอร์ดนี้มันเรียกว่าอะไรเอามาลุ้นกันว่า น้องแม็กซ์กับน้องเมลฟินสองหรั่งของเราจะทรงตัวอยู่บนบอร์ดได้นานแค่ไหน ทำได้ไหมทำเป็นไหมมาดูกันจ้า ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูตาเมลฟินบ้างว่าจะทำได้และทำได้นานไหม เมลฟินก็ทรงตัวได้นานอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย อ้าว พอชมปุ๊บไปซะแล้ว งั้นเรามาต่อกันที่เครื่องเล่นต่อไปเลยค่ะ เย้
Ik was al op wit.
เรียกได้ว่าวันนี้เล่นทั้งวันเลยจริงๆค่ะ
Are you ready?
ตอนนี้อยู่ชั้นบนนะคะ ชั้นที่ 6 นะคะ ก็จะนั่งบนห่วงยางแล้วก็สไลด์ลงไปข้างๆนะคะ คือทุกคนรู้ไหมว่าอยู่บนนี้มันรู้สึกว่าสูงมากเลยนะ นี่นะคะ
อยู่ชั้น 6 นะคะ
ก็ เอาวิวมองเห็นทะเลด้วยวิวคือสูงมากอะ เด็กๆกล้าเล่นอะเราก็มาส่งกำลังใจมายืนรอเนาะ นี่เมลฟินตื่นเต้นนะคะ รอต้องลงทีละ2คนนะ เพราะว่าน้ำหนักไม่ถึงนะ ถ้าลงคนเดียวไม่ได้นะคะ ไอ้เครื่องเล่นตัวนี้ รอ เขาก็ดูความปลอดภัยกันทั้งวันและสนุกทั้งวันจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามารอแม็
แม็กถึงชั้นนั้นแล้ว
กกำลังจะขึ้น
แม็กถึงแล้ว
แร็กเก็
ถึงแล้ว
ตคือสีแดงๆตรงโน้นนะคะ ลงมาโคดเคี้ยวลงมาตามสีเขียวแล้วก็จะมาออกตรงนี้
เขา
เรามาลุ้นกัน
อยู่ตรงนู้นเขาอยู่ตรงนู้น
เข้าหรือยัง
กำลังเฮ้ยยัง
จะลงมาตรงนี้
มันเปิดแล้ว
เปิดประตูแล้ว
เขาแม็ก
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ยืนแล้วครับยืนแล้ว
แล้วก็3 2 1ลง
ลงมาแล้วครับตอนนี้ ลุ้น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 
แล้วก็มาเร็ว
มาแล้วครับ
ไม่ค่อยเร็วอันนี้มันเร็วกว่าอันนี้มา10อันนี้มา10วิอันนี้
นั่งเลยนั่งเลย
แม่อันนี้มา10วิ10วิอันนี้5วิ
ไปยังแม็ก ว้าว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ไปแล้วจ้า